โอปป้าซงคังสไตล์ค่อนข้าง bad boy ไปดูผีเสื้อที่ห้องพี่ไหม
กล้องพร้อมไฟพร้อม slate ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับผมหลายคนอาจจะเห็นปกคลิปนะครับว่าทำไมหน้านี้ดูไม่ตื่นเลยยังสลึมสลืออยู่เลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาแต่งหน้าเป็นซงคังเยดาใช่ครับวันนี้จะแต่งเป็นซงคังครับผม Nevertheless นะครับก็คือตอนนี้เขามาจริงๆแล้วแบบ คือเอาจริงๆผมชอบเขาตั้งแต่เอ่อ Sweet Home นะที่เป็นผีนางรำอ่ะนั่นมัน Home Sweet Home Sweet Home ที่แบบว่าที่เอ่อเป็นหนังเอเลี่ยนอ่ะเออประมาณนั้นนะไม่ใช่มันไม่ใช่ซอมบี้นะคือตอนเนี้ยเขามาจริงๆซงคังคือเขาเขามาจริงแล้วนางเอกเขาก็แบบสุดจริงๆที่มาจากเรื่องเมียน้อยนะครับผมซึ่งซึ่งสวยมากนางเอกคือสวย มากๆหรือแต่งเป็นนางเอกดี <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็เอาจริงลุคไม่ยากคือหน้าเนี่ยเออจะเน้นงานผิวแบบงาน glow งานผิวแบบใสๆสวยๆแล้วก็จะเน้นผมนิดนึงนะครับซึ่งเอาจริงๆผมตอนนี้ก็คือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ทรงผมที่แบบใช่เลยแต่ว่าก็อาจจะทดแทนกันได้เดี๋ยวลองดูลองดูว่าจะได้ไหมเหมือนไหมเออเอาจริงซงคังในเรื่อง Nevertheless นะครับเป็นตัวละครที่แบบว่าค่อนข้าง bad boy ค่อนข้างแบบว่ายั่วยวนอะไรเย้ายวนซึ่งแบบว่า ชุดอย่างนี้ชุดลุงๆอย่างนี้ก็คงไม่ได้ต้องเปลี่ยนชุดก่อน เออใกล้เคียงสุดได้ประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> จัสติน บีเบอร์อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับเอาจริงๆคือไม่ยากแล้วตอนนี้คือหน้าโลนมากโลนกว่านี้คงไม่มีแล้วนะฮะโอเคครับเริ่มกันเลยฮะก็ บำรุงวันนี้ผมจะใช้แค่สองตัวนะครับเป็นตัวที่ผมคิดว่างานผิวนี่คือดีที่สุดแล้วเนื่องจากว่าเป็นแบบว่ามีความฉ่ำความแบบอืม นิดนึงนะครับก็ตัวแรกนะครับมันจะบำรุงด้วย Spotless Brightening Booster Serum นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ Eucerin ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะฮะคือตัวนี้เนี่ยเขาจะปรับจากสูตรเดิมนะครับตัวที่แบบว่าเป็นสองแท่งเคยเห็นไหมที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเป็นตัวดังตัวเด่นของเขาเลยเป็นสองแท่งขึ้นมาตัวดังของเขาเลยซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าปรับเทคโนโลยีให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าผมชอบมากแล้วก็แบบว่าผู้ชายสามารถใช้ได้แล้วคือเอาจริงเป็นตัวชูโรงตอนนี้ของผมเลยเนื่องจากว่าไปสมุยมาแล้วแบบ ละมุนมากนี่นะครับก็คือแบบงานผิวงาน glow คือแบบว่าเป็นซีรั่มแบบว่าฉ่ำๆอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตัวใหม่ตัวนี้ครับผสมครีมสองฝั่งเนี่ยเข้ามาผสมกันเรียบร้อยแล้วเอาง่ายคือกดง่ายกว่าเดิมครับตัวนี้จะช่วยแบบบำรุงเรื่องแบบว่าลดจุดด่างดำรอยสิวรอยฝ้ากระรอยดำรอยแดงต่างๆอะไรที่บอกว่ามันเกิดจากการโดนแดดนะครับคือซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือต้องเจอปัญหาพวกนี้อยู่แล้วนะครับกระฝ้าจุดด่างดำจากสิวจากแดดจากเล่นกีฬาอะไรมาก็คือมันก็จะมีอะไรพวกนี้บ้างซึ่งปัญหาเราก็ต้องแก้นะครับผมแล้วก็บางคนเนี่ยไม่ชอบทาครีมเยอะๆนะครับหรือไม่รู้จะใช้อะไรรักษาดีก็คือแม็กว่าตัวนี้ตอบโจทย์นี่เห็นนะ เนี่ยเป็นเนื้อแบบเซรั่มแบบเบาๆบางๆคือ คือจะบอกว่ามันเป็นเนื้อที่แบบซึมไวมาก มาอีกแล้วพวกนี้ซึมไวแล้วไม่คือแบบว่ามันซึมไวเนี่ยอย่างหน้าอย่างเงี้ยมันดูฉ่ำใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงคือหน้าไม่เหนอะแล้วเออใช่เอาง่ายๆคือเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าไม่ชอบแบบความครีมหนักๆอะไรอย่างงี้ก็ตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะครับใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีส่วนผสมของอ่า Thiamidol แล้วก็ไฮยูรอนนะครับผมที่แบบว่าผสมกันในสัดส่วนที่แบบว่าพอเหมาะแล้วก็เสถียรมากที่สุดนะครับคือส่วนตัวเนี่ยใช้มาตัวนี้ประมาณสองสัปดาห์แล้วคือตั้งแต่วันแรกที่เขาวางขายเลยนะครับมันจะมีปัญหาจุดด่างดำตรงนี้ใช่ไหมจุดด่างดำอะไรเนี่ยจางลงแบบเห็นได้ชัดเห็นได้ชัดคือเห็นได้ชัดจริงๆมาคิดว่าเห็นมาคิดว่าเห็นผลได้ไวกว่าสูตรเก่าหน้ามันดูสว่างขึ้นดูไม่หมองอันนี้คือกลับมาจากทะเลนะครับทะเลคือแบบว่าไปโดนแดดแบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาประมาณแบบสี่วันติดนะครับก็ตัวนี้ตัวแบกเลยนะครับแล้วคิดว่าผู้ชายหลายคนคงชอบผมบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์ที่ผู้ชายทุกคนต้องมีในปีนี้ใช่ปีนี้คือต้องมีจริงตัวที่สองนะครับผมเราจะใช้เป็นจองแซมุน Master Class Impu Sun นะครับผมก็เป็นตัวที่โดดเด่นดึงดังที่ในเกาหลีคือดึงดังคืออะไรคือเด่นในเกาหลีมากเนื่องจากว่าเอ่อมันมีความแบบฉ่ำเดี๋ยวเอาดูดูแบบมันมีความฉ่ำแบบเนี่ยเนื้อคล้ายตัว Eucerin ตัวนี้เลยนะครับจะแบบว่าอันนี้จะเหลวกว่าหน่อย Eucerin จะมีความแบบว่ามีความเป็นซีรั่มหน่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ ใช่เป็นกันแดดที่เอ่อหอมมากเลยนะครับแล้วก็ texture ค่อนข้างชอบก็คือตอนนี้เป็นตัวโปรดในในตอนนี้นะครับตัวเอ่อจองไซมุนนะครับพอเน้นงานผิวใช่ไหมเราก็ต้องใช้อะไรที่แบบว่ามันดูแบบดูฉ่ำดูมีน้ำมีนวลดูแบบ glow อะไรอย่างงี้นะครับเอาจริงพระเอกคือแต่งน้อยมากนะแต่งน้อยมากจริงแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือนี่ อู้สดชื่นโอเคครับแล้วก็บำรุงผิวเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาลง foundation ก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปคอนซีลเลอร์นะจริงๆใช้แค่สองอย่างเอง foundation concealer แล้วก็ contour สามอย่างแล้วโทษทีนะสามอย่างเองเนื่องจากว่าหัวหน้าพี่แกดีจริงๆคือแบบสุดสุดจริงอะเนียนเนียนกับตูดเด็กแล้วเอาดีๆเราเริ่มที่ foundation ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้แม็กใช้เป็นรองพื้นของ Bobbi Brown นะครับคือใช้มาแล้วถามว่าเป็นไงดีนะเอาดีเอาจริงๆคือตอนนี้ก็คือชอบเนื่องจากว่าอาจจะใช้ยากกว่า cushion แต่ว่าส่วนตัวคือชอบเพราะว่ามันค่อนข้างบางถ้าเกิดว่าเน้นงานผิวแบบว่าดูฉ่ำๆอ่ะแม็กว่าโอเคเลยไม่เยอะไม่เยอะใช่คือมันเหมือนเยอะนะแต่ถามว่าเยอะไหม เยอะ <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะคือดูแบบบางๆคือทุกเห็นเนี่ยจะเห็นหน้ามันเป็นแบบแบบแบบนี้ใช่ไหมแบบแบบนี้ใช่ไหมซึ่งจะบอกว่าจริงๆช่วงก่อนเนี่ยแม็กเนี่ยจุดด่างดำคือเยอะมากนะครับถามว่าเยอะเพราะอะไรเพราะว่าเออเราไปกดสิวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรพวกนี้มันเลยแบบว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็กดสิวมัดมันเลยกดสิวมันเลยแล้วก็กดเองอืมกดเองก็เลยระเบิดระเบ้อนะครับแล้วก็มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นใช่ถ้าเกิดเจอจริงอาจจะจะดูออกแต่มองในกล้องจะไม่ค่อยเห็นก็มีตัว Spotless Brightening Booster Serum นะครับเป็นตัวแบก <laughs> แบกเรื่องจุดด่างดำจริงๆแค่ลงรองพื้นนะครับแล้วก็ลงคอลงหูหน่อยนะครับผมจำได้แล้วคลิปแรกๆมาถึงเล่นผมเลยพี่มึงลืมลงคอพี่มึงลืมลงหูก็กูทำไม่เป็นทำเป็นแค่นี้อันนี้นะครับรองพื้นเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ คอนซีลเลอร์เก็บรอยดำรอยแดงหน่อยนะครับก็ใต้ตาครับแน่นอนเป็นจุดที่ยังไงผมก็ต้องเก็บแล้วก็ข้างบนหน่อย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 ทางหน้าแล้ว ใต้ตาเราจะเหลือเขาเรียกว่าขอบตาไว้นะเราเราจะไม่แบบว่าไม่ไม่ไม่สแตมป์เขาเรียกว่าไม่สแตมป์วะไม่แบบว่ากดแบบชิดขอบตานะครับเนื่องจากว่ามันจะดูแบบขาวโบ๊ะแล้วแบบไม่ธรรมชาตินะครับพอเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยมันจะมีความ real ความนั่นเกิดขึ้นก็คือเออเราจะทิ้งแบบรอบๆตาไว้ให้มันดูแบบว่าดู real ดูวีแบบว่าไม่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 ต้องกรีดเยอะอะไรอย่างนี้นะเออจะบอกว่าตอนที่ดูเรื่องอะไรนะเรื่อง Sweet Home คือแบบว่าเฮ้ยคนนี้คือใครแบบว่าดูแบบ มันดูแบบเป็นเด็กน้อยแต่เล็กคือตอนแรกอะผมคิดว่าบางมุมอะเหมือนจุงกิตอนแรกผมก็ตกใจว่าอันนี้คือจุงกิเหรอแบบมีจังบางจังหวะแบบบาง moment ได้แบบจุงกิเหรอใช่เปล่าแต่จริงๆแล้วคืออะไรโอปป้าซงคังสไตล์โอบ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 โอปป้าซงคังสไตล์อะไรอะไปกันใหญ่แล้วอันดับต่อมาเรามา bronzer หน่อยมาเอ่อมา contour หน้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่าหน้าเขาค่อนข้างแบบ มีมิติ ดูแบบหน้าตอบหน้าตอบเลยเสด็จ อย่าปากหน่อยแล้วกันนะครับจริงๆถ้าเกิดปากจะได้ความส้มๆหน่อยแดงๆส้มๆแดงๆหน่อยแบบนวลๆก็จะโอเคนะฮะแต่หลายคนจะบอกว่าแบบอุ้ยเนี่ยแม็กทำไมแบบว่าใช้แต่ตัวเดิมๆผมถึงบอกว่าผู้ชายมันแต่งหน้าได้ถ้าเกิดเราใครใครจะบล็อกตาขีดตามันก็จะอยู่แค่น้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำอะไรประมาณเนี้ยซึ่งปากเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีสีนูดสีน้ำตาลสีแดงเลือดหมูแดงเอาแดงปากเราแดงชมพูน้ำตาลปากเราแดงชมพูน้ำตาลคืออะไรวะเอาแบบสีปากเราอะแล้วทำให้ดูแบบ ขึ้นหน่อยเออเนี่ยแค่นี้อย่างแก้มเงี้ยอย่างแก้มเงี้ยผมก็ใช้ตัวเดียวกับนี่เลยตัว lip tint เนี่ย lip tint อะไรสักอย่างไม่รู้อะ lip tint ของ Bobbi Brown อะก็ เอาจริงๆมันลงแก้มได้นะให้แบบว่าเลือดฝาดเบาๆอะตรงแบบว่าโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าในกล้องยังมองไม่เห็นเลยเอาจริงตัวแดงตัวจริงแบบอะไรแดงๆนิดๆหน่อยๆดูแบบเลือดฝาดผิวสุขภาพดีคือจะบอกว่าซงคังในลุคเนี้ยคือเป็นคนที่คือคิ้วดูคมแต่ว่าไม่หนาแล้วผมจะเขียนยังไงอะ คิ้วดูคมแต่ไม่หนาเราของแม็กหนาไปแล้วอะทำไงดีอะเราปัดให้แบบว่าเฮ้ย คิ้วอุ้ยอะแกดูคิ้วแบบอุยอุยหน่อยๆอะไรอย่างงี้ดูคมได้อยู่เลยเออเดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เราจะได้เจอนาบี แล้วก็เรามาทำเรื่องทรงผมกันเลยเอาเอาจริงๆคือถ้าเกิดทรงผมใครที่จะตัดให้เหมือนเลย two block นะ two block haircut ก็ไปตัดปกติได้เลยนะครับแล้วก็เก็บนิดเก็บหน่อยให้แบบว่าข้างหลังมันดูแบบเหมือนรองทรงสูงหรือรองทรงกลางรองทรงต่ำอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าผมต้องใช้ถ่ายงานก็ขออนุญาตเก็บปอยพิชคาไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวที่เราใช้นะครับตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำเกลือตัวใหม่ที่ผมไปเจอมาแล้วแบบว่า มันดีมากแต่ว่ามันแพงชิบหายเลย <laughs> ใช่ครับเอ่อชื่อแบรนด์ว่าอุ้ยเจอุ้ยเจชื่อชื่อแบรนด์ว่าโอ้ยโจชื่อเอ่อชื่อแบรนด์ว่าอุ้ยไม่รู้อ่านชื่อแบรนด์ไม่ออกนะครับแต่ว่ารู้สึกแบบดีมากแบบเป็น texture ที่แบบใช่เลยอะ แต่คือประเด็นคืออะไรไหมขวดเท่านิ้วชี้เนี่ยห้าร้อยบาทถามว่าดีไหมดีจริงไหมดีจริงแต่คราวนี้เราจะแบ่งหกสิบ สี่สิบนะครับเหลือเจ็ดสิบ สามสิบไปได้เราจะแบ่งประมาณเอ่อประมาณนี้แล้วตรงนี้เราจะปาดไปอย่างนี้เลยนะครับเออเหมือนยัง <laughs> อะไรอ่ะนี่คือแบบว่ายังไม่ได้เป่านะเดี๋ยวดูตอนเป่ามันจะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงซึ่งแบบชอบเหลือเกินไดร์ใหม่บอกแล้วว่าซื้อมาต้องได้ใช้ใครดูเปิดกล่องหกหกจะรู้ว่าซื้อไดร์ใหม่มาซึ่งไดร์เก่าเนี่ยจะเสียงแบบ ใช่ไหมแต่ไดเนี้ยเป็นอะไรที่แบบผมแปลกใจมากเนื่องจากว่ามันเสียงไงวะ เสียงมันเสียงไม่เสียงแบบเสียงมันแบบ ฟังเสียง ใครที่แบบว่าใช้หวีไดใช้หวีอันนี้ไม่เป็นนะครับจริงๆใช้หวีธรรมดาก็ได้แล้วก็พยายามเสยขึ้นเสยขึ้นหรือแบบพยายามงัดโคนขึ้นนะครับงัดแบบ งัดขึ้นอย่างเงี้ยงัดขึ้นอย่างเนี้ยเออพองัดขึ้นเสร็จปุ๊บอะแล้วมันก็จะมาอ่า ลงปุ๊บบิดปุ๊บแล้วก็วิ่ แล้วก็เอ่อผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังหัวเกินขึ้นไปนิดนึงอะไดไปข้างหลัง เออไดไปอย่างนี้เลย มันจะได้แบบว่าดูไม่หัวล้านนะสำหรับใครที่ผมบางแบบผม นะแล้วก็อ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ใช้แว็กนะอย่างที่ผมบอกว่าสเปรย์ที่ผมชอบแบบ texture ที่เปลี่ยนไปดูเหมือนทำผมเลยปะดูเหมือนทำผมเป็นเลยปะคือแค่สเปรย์นะผมบอกว่ามันดีแต่ว่ามันแพงยิ่งเป่งมาต่อนะครับเราจะใช้แว็กละต่อไปเราจะใช้แว็กละคือผมข้างหน้าเขาจะมีความแบบปลอย อย่างนี้ลงมานิดนึงซึ่งอขอม้วนผมนิดนึงนะครับก็เทคนิคการม้วนให้แบบว่ามันดูแบบไม่เป็นแบบหยิกเป็นแบบเส้น อย่างนี้นะครับก็คือบิดกึกนิดนึงแล้วก็ดันลูดขึ้นเลยนะครับผมจะทำแค่แค่ข้างหน้าเนาะแค่ข้างหน้ามาข้างหน้าทำแค่ข้างหน้าเดียวบิดตึ๊ดแล้วก็ลูดขึ้นโอ้ยติดนี่ใช่ไหมบิดปุ๊บแล้วก็ลูดขึ้น เห็นควันไหมเห็นควันแปลว่าถูกแปลว่าไม่ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบว่ามีความ curl นิดนึงเอ้ยจะปิดอันนี้คือ reference จากซงคังนะครับก็มันก็คือจะแปะข้างๆเนี้ยเป็นแบบว่าเรียบร้อยดูแบบดูทรงประมาณแถวๆนี้นะครับใช้แว็กนะครับผมก็อ่า อ่านชื่อทุกวันนี้อ่านชื่อไม่ออกเลยเน้นข้างหน้าเน้นฝั่งนี้เน้นฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้อืมฝั่งนี้อืมเข้าใจใช่ไหมคำเข้าใจคำว่าฝั่งนี้ใช่ ข้างหน้าแบบว่าปล่อยปล่อยเสน่ห์เออนี่แค่นี้นี่นี่แค่นี้ เหมือนคนละคนเลยว่ะข้างนี้เฮ้ยข้างนี้เฮ้ยได้ปะเฮ้ยบ้า เอ่อถ้าเกิดเขาซงคังอันนี้ก็สังคัง <laughs> ขอเป็นสังคังก่อนแล้วกันนะค่อนข้างประทับใจในการทำครั้งนี้รู้สึกว่าเหมือนที่สุดแล้วทรงผมเหมือน reference ที่สุดแล้วอะถ้ายกเว้นอ่ะตัดหางนี้ทิ้ง ที่เหมือนอย่างหนึ่งคืออะไรไหมซงคังคือแบบว่าตาเหมือนไหมคือตาไม่เท่ากันสองข้างข้างหนึ่งแบบหลบในข้างหนึ่งแบบ สองชั้นชัดๆอะไรอย่างนี้จะสังเกตว่าเวลาแต่งหน้าทุกครั้งเรื่องหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยโฟกัสจะมาโฟกัสเรื่องทรงผมมากกว่าแบบว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผู้ชายมันเน้นทรงผมเป็นหลักนะครับและแน่นอนครับแต่งอย่างนี้จะไม่มี เอ็ม วี ได้ยังไงต้องไหมอืมไม่ใช่ เอ็ม วี เป็นแบบว่าฉากในหนังฉากในซีรีส์เอ้ยฉากในซีรีส์ต้องมีแล้วใช่ไหมไปดูผีเสื้อที่ห้องพี่ไหม มาดูแมวที่ห้องพี่ไหมเตรียมตัวรับชมได้เลยครับเนื่องจากว่าเสร็จแล้วก็ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปรับชมมินิซีรีส์เป็นตอนที่แบบคัดมาแล้วกันนะไปรับชมกันครับใช่ฮะเดี๋ยวเจอกัน
저기 요, 담배 하나 만 빌.
왠 지 쓴 맛 이 나
어,
는 오늘 너 의 밤
어, 술이 확 깨 네.
불안해
저기요, 담배 하나만 빌려줘 봐요.
요. 사 랑해서
네?
I need your love more than I thought.
있긴 한데.
안아줘요 더 깊이 이 밤이 당신에게 남아있길 이 밤이 조금만
나비 보러 갈래?
밤이
나 잠깐 화장실 좀.
조금만 더.
เป็นไงกันบ้างครับกับเอ่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะวีอะซีนชวนไปดูผีเสื้อ <laughs> สนุกสนุกขำๆกันนะครับก็เออหวังว่าจะไม่ได้ซีเรียสอะไรกันเออหลังจากอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ต้องบำรุงผิวกันหน่อยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้แบบลุยกันมาหนักมากเลยใช่ไหมก็รู้ทั้งแต่งหน้าทำผมเจอแดดเจอไฟเจอมลภาวะเจอมลพิษอะไรต่างๆนะครับมีทั้งฝุ่นมีทั้งละอองนะครับคือเยอะมากนะฮะเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับผมตัว Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะครับตัวนี้นะฮะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะมันก็ทาได้ทั่วหน้าเลยใช้แล้วก็น่าจะได้ไม่หมองนะครับลดเม็ดสีในผิวที่เกิดจากแดดด้วยนะครับทาเสร็จแล้วก็สบายผิวมากเนื่องจากว่าซึมแล้ว เฮ้ยซึมซึมเร็วไปซึมเร็วนะฮะคนละซึมกันหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับตั้งใจทำนะฮะหลายๆคนเลยมีหลายคนมาช่วยด้วยก็ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะครับผมช่อง นะครับแชร์ไปเยอะๆเลยครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับตัว Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะครับก็สามารถหาซื้อได้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศคือซื้อได้ทุกที่ Eucerin ใครๆก็รู้ซื้อได้ทุกที่นะครับครับผมก็เดี๋ยวมี behind the scene มาให้ดูข้างหลังแล้วกันนะตัดแบบขำๆสนุกๆกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง <laughs> ก็ครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับนี้ ลาไปก่อนครับ
กล้องพร้อมไฟพร้อม slate ครับ
ฉากแม่
สองหนึ่ง action
น้องเสียว หนึ่งสองสาม continue แล้วก็เขินๆหน่อย
เขินเขินแล้วก็ออกจากเฟรมไป ขอไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปเข้าห้องน้ำกัน
หาย
ตาโตนี่ไหนอยได้ปะ
โกรธอะไร
อ่ายิ้มมุมปากหน่อยได้ไหม หนุ่มหนุ่มหนุ่มเจ้าสำอาง
เหงื่อเยอะขนาดนี้ไม่สำอางหรอก เยอะมากเลยตอนนี้
หัวเราะแบบเซลฟี่หน่อยดิ
หัวเราะเหี้ยอะไร เซลฟี่คืออะไรวะ